สวัสดีครับ GPX Legend 200cc นะครับคันนี้เดี๋ยวดูตำหนิก่อนนะครับ นี่มีเบาะขาดนะครับ จอดแล้วมันกรอบนะครับ ไปเปลี่ยนเอานะครับ ไม่กี่ตังค์นะครับ ซื้อใหม่ก็ไม่กี่บาทนะครับ มือสองมีนะครับ หรือจะให้เปลี่ยนให้ก็ว่ากันนะครับ แล้วก็มี เรือนไมล์นะครับ มันตากแดด มันจะมองไม่เห็นตัวเลขแล้ว ถ้าจะทำดีก็ต้องไปซ่อมเอานะครับ แต่คันนี้ขายไม่แพงนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีจะต่อให้นะครับ ภาษีไม่ขาดเลยคันนี้ ถ้าจะให้สวยนะครับ เปลี่ยนแค่เบาะ แต่เรือนไมล์ถ้าไม่ซีเรียสเรือนไมล์ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ นะครับ เปลี่ยนเบาะให้มันสวยแค่นั้นก็สวยละ เพราะว่ารถสภาพมันยังดีอยู่นะครับ แค่มันจอด ตากแดดตากฝนเท่านั้นเอง จึ้งเดียวติดเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย เดินเบาเรียบๆนะครับ เดินเบาเรียบมากนะครับ ระบบไฟนะครับ ไฟขวาขาดว่ะ แป๊บนึงนะครับ อ๋อไม่ขาด กดไม่ถึง นะครับ สต็อปเบรกยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ 0851094650 นะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ขายถูกๆไปเลยคันนี้ ขอบคุณครับ